กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พี่ที่น้องนะครับสิไปเบิ่งคลิปสาระดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับสิได้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งข้าวน่าน59เบอร์ 18 นะครับ ตราซิตโต้นะครับ อายุได้ 28 มื้อพอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ น่าน59เบอร์ 18 ตราซิตโต้นะครับ มื้อนี้ก็อายุได้ 28 มื้อนะครับ ยังบ่ทันได้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ของกิฟฟารีนนะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ของแม่ป้านะครับ อายุได้เกือบ 40 มื้อแล้วครับ นี่ครับ เกือบ 40 มื้อนะครับ ฝั่งนี้ได้ 28 มื้อนะครับ น่าน59ตราซิตโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสิใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ อยากแนะนำให้ใส่นะครับ ปุ๋ยนะครับ ให้ครบนะครับ ทั้งสามธาตุอาหารนะครับ บ่ว่าสิเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดสิใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เลยนะครับ สูตร 20-8-8 นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ขอให้มันถึกๆนะครับ ซื้อมาใส่นะครับ อัตราการใส่ก็ใส่ประมาณ 20 กิโล หรือว่า 10 ถึง 15 กิโลต่อไร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่าบ่ใส่ก็ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบก็ได้นะครับ แต่ว่ามันกะสิบ่ได้ผลดีปานใดนะครับ อยากให้ใส่ปุ๋ยทางดินนำนะครับ อันนี้คือข้าวน่าน59นะครับ เบอร์ 18 ตราซิตโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ อันนี้ก็แม่นนะครับ อันนี้อายุได้เกือบ 40 มื้อแล้วครับ 30 กว่ามื้อนะครับ อันนี้อายุได้ 28 มื้อนะครับ ใกล้สิส่ำกันแล้วครับ นี่ครับ แปลงนี้นะครับ เป็นนาที่บ่ได้เผาเฟืองนะครับ บ่ได้เผาเฟืองแล้วครับ ไถแล้วก็ไถกลบเลยนะครับ ยำแช่เฟืองไว้นะครับ ข้าวก็ค่อนข้างที่สิเขียวโดนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ รอฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ และอีกอย่างนะครับ ผมก็บ่ว่างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รับจ้างบินโดรนนะครับ ฆ่าหญ้าในนาข้าวให้พี่น้องอยู่นะครับ เลยบ่มีเวลาได้มาฉีดปุ๋ยของเจ้าเองนะครับ มื้อนี้ฝนตกเพิ่งเซายานี่ครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาอัดน้ำไฮ่น้ำนานะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ข้าวน่าน59นะครับ ตราซิตโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ ทนต่อโรคใบไหม้ ขอบใบแห้ง โรคเน่าคอฮวงนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ข้าวได้ 28 มื้อนะครับ ยังบ่ถึงเดือนนะครับ หลังจากโยนมานะครับ อันนี้เขาเกือบ 2 เดือนนะครับ เดือนก็กลัวแล้วครับ30กับ40มื้อแล้วครับ อันนี้28มื้อนะครับ มาเบิ่งการแตกกอแตกต่อค่อนข้างที่สีดีนะครับ พี่น้อง เบิ่งนะครับ มีแต่กอใหญ่ๆนะครับ อัตราการใส่นี่ก็คือ4ต่อ1นะครับ นี่ครับ อัตราการผสมเขานะครับ4ต่อ1นะครับ นี่ครับ เขาหนึ่งนะครับ ดิน4ส่วนนะครับ แต่ว่า เขาไม่ค่อยหลายนะครับ แต่ว่าแตกกองมาดีนะครับ นี่ครับ เขียวดีขนาดพี่น้อง มาเบิ่งคุณแตกกอดีขนาดนะครับ พี่น้อง อันนี้ค่อนข้างที่สีที่อยู่นะครับ ค่อนข้างที่สีที่นะครับ นี่นะครับ นี่คือเขาน่านหาเก่านะครับ มาเบิ่ง การแตกกอนะครับ เห็นบ่พี่น้อง แตกกอดีนะครับ นี่ครับ พูดนะ4ต่อ1อันนี้ยังไม่ได้ฉีดพ่น ปุ๋ยนะครับสำหรับปุ๋ยที่สิมาฉีดพ่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรขยายกอนะครับ ก็เป็นสูตร20 20 20คือเก่านะครับ ผสมโบโลแคลนะครับ ผสม เมกาซิงนะครับ แล้วก็ ผสมเกตวอนะครับ วัคซีนนะครับ ป้องกันโรคนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ อันนี้เขาได้ เกือบ2 เดือนแล้วครับ อันนี้เขาได้28มื้อนะครับนี่ครับนานี่อีกนาหนึ่ง ได้10กว่ามื้อได้20กว่ามื้อนะครับ อีกนาหนึ่งครับ นานั้นทั้งเบิด8ไร่นะครับ อีกนาอยู่หลังโรงสีหันอีกไร่หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เขาน่าน59ตาซิโต้ทั้งเบิดนะครับ หาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ้งนะครับนี่ครับ แตกกอดีนะครับพุ่นนะพี่น้อง เบิ้ง มีตะกอใหญ่ๆเป็นตะสะอ่อนให้นะครับพุ่นนะ แตกมีตะกอใหญ่นะครับใกล้สิบ่เห็นนั่นแหละครับ แตกกอก็สิจอดกันเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังแตกกอนะครับ ต่อไปก็สิใส่สูตรขยายกอนะครับ ให้เขาขยายกอออกอีกนะครับพุ่นนะ พี่น้องเอ้ย ตะสะอ่อนมาพุ่นนะ นี่นะครับ เขาน่าน59นะครับ เห็นไหมครับ เขาหลุมหนึ่งกับมีประมาณ8-9 เมตรนะครับ โดยรวมนะครับถึง10 เมตรนะครับ แตกกองมาแล้วก็พุ่นนะ แตกกอดีนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดใส่ปุ๋ยทางดินกะ 20นะครับ15ถึง20มื้อนะครับก็ใส่สูตร20-8-8นะครับคือผมบานแหละครับ วานใส่เลยนะครับ อัตราการใส่ก็ ประมาณ15ถึง20กิโลนะครับต่อไร่นะครับเพราะว่าปุ๋ยมันแพงนะครับ แล้วก็เขาได้30ถึง45มื้อ ใส่อีกนะครับสูตรเก้าแหละครับ20-8-8นะครับ สูตรขยายก่อนะครับวันนี้แตกก่อแล้วก็ขยายก่อนะครับ รับประกันเลยครับว่าเขาห้องสิ แตกก่อมีแต่ก่อใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าของผมนี่บ่ได้ใส่ครับ ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบเอานะครับ เพราะว่า บ่ไหวครับปุ๋ยแพงหลายนะครับ ฉีดปุ๋ยพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ อัตราการใส่นะครับ กะของผมกะสูตรผมนะครับ ที่ผมใส่นะครับ5 ไร่ต่อ2 กิโลนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับของกิฟฟารีนนะครับ หรือผู้ใดว่าอยากลดต้นทุนลงกะ ใส่1 กิโลต่อ5 ไร่ก็ได้นะครับหรือว่า1 กิโลต่อ4 ไร่นะครับ ฉีดพ่นให้เป็นละอองไฟนะครับพี่น้อง ก็ต้องให้เปียกโชกนะครับสำหรับ ฉีดอาหารทางใบนะครับปุ๋ยทางใบนะครับ แต่ว่าของผมใส่โดนนะครับผมใส่น้ำอยู่ที่5 ลิตรต่อไร่นะครับ4 ไร่กับ20 ลิตรเท่านั้นนะครับ20 ลิตรปุ๋ย2 กิโลนะครับผสมแล้วก็ฉีดพ่นเลยนะครับ นี่ครับ เบิ้ง ก่อได้กันเลยพี่น้องพูดนะ แต่ก่อดีดีนะครับนี่ครับ น่าน59เบอร์18ตราซิโต้นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ พูดนะ ปีนี้คาดว่าสิ ได้เข้าหลายก่อนปีกายนี้อยู่นะครับพูดนะ โอ้โห แต่สะอ่อนให้พี่น้อง กอได้พูดนะ มีตะกอใหญ่ๆนะครับ อันนี้เขา หนึ่งนะครับดินซี่นะครับ หา161ก็ได้ครับแล้วแต่ห้องผสมแล้วแต่ห้องหมักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ปาติโท คุณนะพี่น้อง โอ้ เขา อันนี้คือเขาน่านหาเก้านะครับ ตราซิโต้นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่แม่นไซเบิร์ดฮอดจำเทียงนานั่นหางโยนได้ประมาณ10 มือนะครับอยู่เทิงๆกันครับ เขาพันเดียวกันละครับ น่านหาเก้า ตาซิโต้นะครับ โยน ได้ประมาณ10 มือนะครับอยู่เทิงๆนี่ครับ อัด น้ำหัวนะครับ นี่ครับ โอ้ เขาตะสะอ่อนให้นะครับ นี่ครับวันนี้น้ำหัวก็ได้ขุด อัดเรียบร้อยแล้วครับ คุณครับ แตกก่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ก่อบักใหญ่นะครับ คุณนะ ฝั่งนี้ก็กอใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้แปลงข้างๆอันนี้มีแต่กกทรายล้วนๆนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ ขาหญ้านะครับ มีแต่หญ้านะครับบ่เห็นแทบสิบ่เห็นเขานะครับ อันนี้ขาเรียบร้อยแล้วครับหญ้านะครับ นี่ครับ เขาก็ แตกกอดีนะครับ คุณนะครับ โอ้ สะอ่อนนะครับ พี่น้อง มีแต่ก่อบักใหญ่นะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับ เดี๋ยวสิอัปเดต ให้พี่ให้น้องให้ FC สุผู้สุคนเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโตนะครับ ของเขานาโยนนะครับ น่าน59ตราซิตโต้สิเป็นจังใดนะครับ เมื่อนี้ก็ สิได้เข้าไปก่อนนะครับ เมื่อนี้ไปบินบ่ได้ดอกครับ อากาศบ่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ เมื่อนี้ก็สิเข้าไปก่อนนะครับ จังใดก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับเมื่อนี้ก็สิขอลาจอน ไปก่อนเด้อนะครับ นี่ครับ อันนี้หางโยนได้10กว่ามือเนี่ย นี่ครับ น่าน59ตราซิตโต้กันนะครับ นี่ครับ นี่ สำหรับวันนี้ก็ครับ สวัสดีครับ